ฤดูทำบุญ หมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดังเดิมของไทยคือทอดกฐิน และทอดพระป่าพี่ป่านาอาศรัทธาเลื่อมใส
บุญมหากุศลใหญ่ กำไรชีวิต บุญกฐินทาน มหาทานบารมี ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญมหากุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดผ่องนภาราม บ้านบุ่ม หมู่ที่ ห้า ตำบลศรีภิรมย์ อำเภอพรหมพีราม จังหวัดพิษณุโลก เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และถาวรวัตถุต่างๆ กำหนดการ วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมตั้งองค์กฐิน ช่วงเย็น พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ฉลองสมโภชองค์กฐินสามัคคี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมช่วงเช้า พิธีทอดกฐินสามัคคี รายนามประธานเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ต้นบุญเจ้าภาพใหญ่ สายบุญจากจังหวัดเพชรบุรี คุณพงษ์ โพประเสริฐ คุณอภิรักษ์ ฉิมเชยสุวรรณ คุณใจโรจน์ หานธนสรสิริ คุณสุภมณีรัตน์ เหลืองสกุลเชา พร้อมด้วยคณะศรัทธา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ผู้มีจิตศรัทธา สามารถร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หก สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก หก ชื่อบัญชี วัดผ่องนภาราม ประเภทบัญชีออมทรัพย์ สาขาพรหมพีราม ติดต่อสอบถาม หรือแจ้งความประสงค์ร่วมบุญโดยตรง ได้ที่พระอธิการอนุศักดิ์ สักกธีโร เจ้าอาวาส วัดผ่องนภาราม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง แปด บุญมหากุศลใหญ่ กำไรชีวิต บุญกฐินทาน มหาทานบารมี หนึ่งปี มีเพียงหนึ่งครั้ง งานบุญมหากุศลนี้ พลาดมิได้ อย่าลืม อย่าพลาด
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ